สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนกลับมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม โดยหนังที่เราจะนำมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Samaritan ครับ ตัวหนังก็จะว่าด้วยเรื่องราวที่มีสองฝาแฝดจอมพลังถือกำเนิดขึ้นมา แต่แล้วด้วยความแข็งแกร่งผิดวิสัยของทั้งคู่ พวกเขาก็เลยได้ถูกคนธรรมดารุมประณาม และแล้วจากเรื่องราวนั้น มันก็ได้ทำให้สองพี่น้องเติบโตขึ้นมาในแนวทางที่แตกต่างกันมาก ซึ่งในท้ายที่สุดด้วยความเห็นที่มันไม่ลงรอยกันสองพี่น้องคู่นี้ก็เลยได้มาต่อสู้ตัดสิน แต่แล้วในวันที่ทั้งคู่ได้เข้าห้ำหั่นกันเอง มันก็เป็นวันที่สองพี่น้องคู่นี้ได้หายตัวไปเช่นกัน ต่อมาเมื่อไม่มีใครคอยปกป้องเมืองนี้แล้ว พวกวายร้ายสุดชั่วช้าเลยได้ปรากฏตัวออกมาอาละวาดอีกครั้ง ในท้ายที่สุดชายคนนี้จะได้กลับมาปกป้องเมืองอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ รวมถึงเรื่องราวความจริงของสองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้มันจะเป็นแบบไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาโดยการเล่าเรื่องราวของสองฝาแฝดสุดมหัศจรรย์ โดยที่ทั้งสองคนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับพละกำลังที่แข็งแกร่งมากๆ แต่แล้วด้วยความผิดปกติเหล่านี้ ทั้งสองคนก็เลยถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนฝูง รวมถึงพวกเขาก็ยังถูกบรรดาชาวบ้านเกลียดชังอีกด้วย ต่อมาโดยความที่ชาวบ้านคิดว่าทั้งคู่เป็นตัวประหลาด ในคืนหนึ่ง พวกเขาก็เลยลอบเข้ามาวางเพลิงบ้านของสองพี่น้อง เพื่อหวังจะปลิดชีพปีศาจทั้งคู่ แต่ทว่าในคืนนั้นสองฝาแฝดคู่นี้กลับรอดชีวิตมาได้ ทว่าพ่อแม่ของพวกเขาก็ดันต้องมาถูกไฟคลอกตายจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งด้วยความโกรธแค้นที่มีต่อชาวบ้านทุกคน ทางฝั่งน้องชายเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นวายร้ายที่มีชื่อว่าเนเมซิส โดยที่เนเมซิสก็จะคอยจัดการกับชาวบ้านที่เป็นปรปักษ์กับเขานั่นเอง ส่วนทางฝั่งของแฝดพี่ ถึงแม้ว่าในวัยเด็กเขาจะถูกกระทำขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เขาเชื่อในคุณธรรม แฝดคนพี่ก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นฮีโร่คอยปกป้องเมือง โดยเขาเองก็ได้ใช้ชื่อว่าสมาดิทา ทั้งสองคนนี้ถึงแม้จะมีพลังที่เหมือนกัน แต่ทว่าพวกเขาก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ซึ่งในท้ายที่สุดด้วยความเครียดแค้นของเนมิซิสที่มีต่อพี่ชาย เขาก็ได้ใช้ความแค้นเหล่านั้นสร้างค้อนอันนึงขึ้นมา และหลังจากที่สร้างมันขึ้นมาเสร็จ เนมิซิสเขาก็ได้ใช้อาวุธชิ้นนี้ไปตัดสินกับผู้เป็นพี่ แต่แล้วในคืนที่สองพี่น้องคู่นี้มาต่อสู้ตัดสินกัน เหตุการณ์ในตอนนั้นมันก็ได้ทำให้โรงไฟฟ้าที่เป็นสถานที่ต่อสู้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง และหลังจากนั้นต่อมาสองพี่น้องคู่นี้ก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลย เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกเล่าออกมาจากปากของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าแซม โดยที่เด็กหนุ่มคนนี้เขาก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของฝั่งซามาริท่าเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าหลังจากที่ฮีโร่ปกป้องเมืองหายตัวไป เมืองแห่งนี้ก็เริ่มดำดิ่งเข้าสู่ความตกต่ำเรื่อยๆ แถมจากพิษเศรษฐกิจมันก็ได้ทำให้ครอบครัวของแซมตกอยู่ในสภาวะที่ขัดสนมากๆ วันดีคืนดีบ้านของเด็กหนุ่มก็ได้มีประกาศไล่ที่ ตัวของแซมที่กลับมาจากโรงเรียนและทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยต้องไปนั่งแก้เซ็งอยู่ที่สนามเด็กเล่น ระหว่างนั้นโจสมิธชายแก่ที่ทำงานเก็บขยะ และด้วยความที่เขาอาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของแซม ในตอนที่เขาเดินกลับมาบ้าน เด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้ชวนเขาคุยเล็กน้อยเพื่อแก้เซ็ง แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้นเจสที่เป็นเพื่อนของแซมก็ได้มาหา และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจสเขาจะรู้ว่าแซมมีปัญหาการเงิน เมื่อเห็นแบบนั้นเจสก็เลยชวนแซมไปทำงานหาเงินด้วยกัน ทว่าในตอนแรกแซมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเจสเขาก็น่าจะเป็นเด็กที่เกเรพอสมควร แต่สุดท้ายด้วยความที่เด็กหนุ่มก็ไม่มีเงินเลยสักนิด ก่อนที่เจสจะเดินจากไป แซมเขาก็เปลี่ยนใจขอไปทำงานหาเงินกับเจสด้วย ต่อมาหลังจากที่เด็กหนุ่มทั้งสองตกลงร่วมมือกันแล้ว เจสก็ได้พาแซมเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเหตุผลที่ทั้งคู่มาที่นี่ นั่นก็เพราะว่าทั้งสองคนจะเลาะสายไฟในบ้านไปขายนั่นเอง ทางด้านแซมถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะไม่อยากทำสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เขามาถึงขนาดนี้แล้ว จะไม่ทำมันก็คงไม่ได้ สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยช่วยกันเลาะสายไฟออกมาจนหมดบ้าน และต่อมาทั้งคู่ก็ได้นำของเหล่านี้มาขายในเขตของไซรัส จอมวายร้ายสุดอันตรายประจำเมือง แต่ทว่าด้วยความที่ทั้งสองคนก็ยังเป็นเด็กอยู่ พวกเขาก็เลยโดนโกงค่าของไปอย่างหน้าตาเฉย ระหว่างนั้นพวกลูกน้องของไซรัสก็ได้มองเห็นทั้งสองคน เจ้าหัวโจกของแก๊งนี้ก็เลยมาชวนทั้งสองคนไปทำงานด้วย แต่ทางฝั่งเจสที่รู้ดีว่าเจ้าพวกนี้มันอันตรายเขาก็ไม่เอา แต่ทว่ากลับกันทางฝั่งของแซมที่เขาเพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก แซมก็ได้ตอบตกลงไปทันทีเพราะว่าตอนนี้เขาก็ร้อนเงินมากๆ ทางด้านเจ้าหัวโจกลูกน้องของไซรัส พอมันเห็นว่าแซมตกลง มันก็เลยได้พาแซมไปขโมยของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่แล้วหลังจากที่ขโมยของกลับมา ปรากฏว่าของในกล่องมันก็เป็นขนมแทนที่จะเป็นลอตเตอรี่ นั่นก็เลยทำให้เจ้าหัวโจกมันโยนความผิดนี้ให้กับแซม ซึ่งทางฝั่งแซมที่ถูกใส่ร้ายเขาก็พยายามแก้ตัว สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยได้ทะเลาะกันอยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วในตอนนั้นเองไซรัสที่เป็นหัวหน้าแก๊งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ตัวไซรัสเขาได้เข้ามาหยุดการทะเลาะกันในครั้งนี้ พร้อมกับที่เขาก็ได้ไล่ลูกน้องที่เป็นตัวปัญหาออกไปด้วย หลังจากนั้นด้วยความที่ไซรัสเขาก็ถูกชะตาแซมอยู่ไม่น้อย เพราะว่าในตอนที่กำลังทะเลาะกันแซมก็ไม่ได้ฟ้องอะไรเลย ก่อนที่จะให้เด็กหนุ่มคนนี้กลับบ้านไป ไซรัสเขาก็เลยให้เงินแซมมาจำนวนหนึ่ง โดยที่เงินนั้นมันก็เป็นค่าเสียหายในวันนี้ และก็เป็นเงินที่แซมจะต้องทำงานให้เขาในวันหน้าด้วย หลังจากนั้นไซรัสก็ได้ให้แซมกลับบ้านมา ซึ่งในตอนที่แซมเดินกลับมาถึงบ้าน เด็กหนุ่มก็ได้เห็นแม่กำลังทะเลาะกับคนที่มาไล่ที่ แซมก็เลยเอาเงินที่มีอยู่ให้กับแม่ เพื่อให้แม่ของเขาไปจ่ายให้กับผู้ชายคนนั้น และก็ถือว่าโชคดีมากๆที่วันนี้แซมมีเงิน เพราะว่าถ้าเกิดเด็กหนุ่มไม่ได้เงินมาจากไซรัส ป่านนี้สองแม่ลูกคงไม่มีที่ซุกหัวนอนไปแล้ว ต่อมาหลังจากที่แซมได้ผ่านเรื่องราวที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับไซรัส และด้วยความที่เจ้าหัวโจกมันก็ได้ถูกไซรัสไล่ออกมา ในตอนที่มันได้มาเจอกับแซมอีกครั้งหนึ่ง เจ้าแก๊งวัยรุ่นพวกนี้ก็เลยต้องการลากตัวแซมมาอัดให้ได้ แต่ทางฝั่งของแซมที่เห็นว่าตัวเองกำลังถูกล่า เด็กหนุ่มคนนี้ก็พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่ทว่าด้วยความที่แซมก็ยังเป็นเด็กอยู่ ในท้ายที่สุดเขาก็ได้ถูกเจ้าพวกนี้จับตัวไว้ และเจ้าพวกแก๊งวัยรุ่นก็ได้รุมกระทืบแซมอยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วก็ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าในระหว่างที่แซมกำลังถูกรุมกระทืบอยู่นั้น จู่ๆลุงโจที่อยู่บ้านตรงข้ามก็ได้เข้ามาช่วยเด็กหนุ่มไว้ซะก่อน แถมลุงโจก็ยังได้อัดวัยรุ่นพวกนี้จนเละไม่เป็นท่าอีก ซึ่งในระหว่างที่โจกำลังจัดการกับพวกวัยรุ่น แซมที่เฝ้าดูอยู่ก็ได้เห็นว่าลุงคนนี้มีแรงที่เยอะมากๆ อีกทั้งในตอนที่เจ้าหัวโจกมันวิ่งเอามีดเข้ามาแทง ลุงโจเขาก็ยังสามารถจับมีดเล่มนั้นด้วยมือเปล่า อีกทั้งเขาก็ยังบีบมีดจนงอเป็นรอยมืออีกด้วย ซึ่งมันก็ดูเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ทางฝั่งแซมหลังจากที่เขาได้ถูกลุงโจช่วยไว้ ตัวเด็กหนุ่มก็รู้ดีว่าคนที่น่าจะมีพละกำลังมากมายขนาดนี้ ก็น่าจะมีเพียงแค่ samaritan ฮีโร่ที่เด็กหนุ่มชื่นชอบที่สุด นั่นก็เลยทำให้พอแซมวิ่งกลับขึ้นมาบนบ้าน เขาก็ได้รีบเอากล้องส่องทางไกลส่องลงไปดู ซึ่งสุดท้ายในตอนที่แซมกำลังส่องกล้องอยู่นั้น เด็กหนุ่มก็ได้เห็นว่าที่หลังของลุงโจมันก็มีรอยแผลไฟไหม้เต็มไปหมด พอแซมได้เห็นแบบนี้แล้ว เขาก็มั่นใจในทันทีว่าลุงโจต้องเป็น samaritan แน่ๆ เพราะว่าจากเรื่องราวที่เด็กหนุ่มได้ฟังมา ในการต่อสู้ตัดสินครั้งสุดท้ายของ samaritan โรงไฟฟ้าที่นั่นมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง และนี่มันก็น่าจะเป็นที่มารอยแผลไฟไหม้บนหลังของลุงโจนั่นเอง ตัดกลับไปทางฝั่งไซรัส ก่อนหน้านี้พวกของไซรัสก็ได้ระเบิดที่สามารถหยุดการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาไว้ในมือแล้ว และหลังจากที่ไซรัสได้ของเหล่านี้มาครอบครอง ในคืนนั้นเขาก็ได้พาพรรคพวกบุกไปที่สถานีตำรวจ และเขาก็ได้ใช้เจ้าระเบิดที่ว่าจัดการกับพวกตำรวจ เพื่อทำการชิงค้อนของเนเมซิสออกมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกของไซรัสจะหลงใหลในตัวของเนเมซิสมากๆ โดยเหตุผลที่ไซรัสต้องการค้อนของเนเมซิสแบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการสานต่อเจตนารมณ์ความโหดร้ายของเนเมซิสนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายไซรัสก็สามารถชิงค้อนของเนเมซิสไปครอบครองจนได้ และด้วยพลังความแค้นที่อัดแน่นอยู่ในค้อนนั้น ไซรัสในตอนนี้เขาก็เลยเหิมเกริมมากๆ ตัดสลับกลับไปทางฝั่งของแซม หลังจากที่เด็กหนุ่มมั่นใจแล้วว่าชายคนนี้คือ samaritan ตัวของแซมก็เลยได้เฝ้าจับตามองลุงโจมาตลอด แต่ถึงแม้ว่าแซมจะมั่นใจขนาดนี้ ในตอนที่เด็กหนุ่มนำเรื่องนี้ไปบอกให้กับนักเขียน ที่คอยเขียนเรื่องราวของ samaritan ชายนักเขียนที่ว่าก็ยังไม่ค่อยอยากเชื่อแซมสักเท่าไหร่ เนื่องจากก่อนหน้านี้แซมก็มาบอกกับเขาหลายรอบ ว่าเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็เป็น samaritan แต่มันก็ไม่เคยถูกสักที เลยทำให้ในครั้งนี้ชายนักเขียนไม่เชื่อแซมอีกแล้ว และถ้าเกิดแซมอยากให้เขาเชื่อ เด็กหนุ่มก็ต้องหาหลักฐานที่มันมากกว่ามีดงอๆเล่มนี้มาด้วย ทางด้านแซมพอเห็นว่าชายนักเขียนไม่ยอมเชื่อ โดยความที่เขาก็มั่นใจว่าลุงโจเป็น samaritan แน่ๆ ในตอนที่ลุงโจออกไปทำงาน เด็กหนุ่มก็เลยแอบปีนเข้ามาในห้องของลุงโจ พร้อมกับขโมยแฟ้มที่มีข้อมูลของ samaritan กลับมา แต่ทว่าพอแซมกลับมาได้ไม่นาน ลุงโจเขาก็ได้ตามมาเอาแฟ้มคืนถึงที่ห้อง เนื่องจากลุงโจเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาแซมคอยจับตาดูเขามาตลอด และแซมก็น่าจะเป็นคนที่ขโมยของออกมาแน่ๆ ในวันถัดมาโดยความโกรธที่เด็กหนุ่มมีต่อลุงโจ ตัวของแซมเขาก็เลยมาระบายความโกรธกับถังขยะ ทว่าระหว่างนั้นลุงโจที่ไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปมากกว่านี้ เขาก็ได้เดินเข้ามาหาเด็กหนุ่ม และบอกให้แซมเลิกหมกมุ่นเรื่องนี้ซะ เพราะว่ายังไงตัวเขาเองก็ไม่ใช่ samaritan ส่วนเรื่องที่ลุงโจมีแฟ้มนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับของ samaritan เท่านั้นเอง แต่แล้วในระหว่างที่ลุงโจกำลังเดินหนีแซมที่กำลังตามตื้อ ในตอนนั้นเองพวกลูกกระจอกของไซรัสที่เพิ่งถูกลุงโจอัดไปก่อนหน้านี้ พวกมันก็ได้ลอบกัดขับรถเข้ามาชนลุงโจทำเอาร่างของลุงโจลอยขึ้นไปบนฟ้าและก็กระดูกหักไปหลายส่วนเลย ทางด้านแซมที่เห็นแบบนั้นต่อหน้าต่อตาเด็กหนุ่มก็ตกใจมากๆทว่าในระหว่างที่แซมกำลังหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้น จู่ๆลุงโจก็ได้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับร่างกายของตัวเองที่กำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แต่ถึงแม้ว่าโจเขาจะสามารถรักษาตัวเองให้หายได้ กลับกันร่างกายของเขามันก็จะร้อนระอุขึ้นมา และถ้าหากเขาไม่ทำให้ร่างกายเย็นลง หัวใจของเขามันก็จะระเบิดออกมาด้วย ซึ่งด้วยเหตุผลที่ลุงโจว่ามานั้น ลุงโจก็ได้ขอให้แซมพาเขากลับไปที่ห้อง พอมาถึงลุงโจเขาก็รีบอาบน้ำและรีบกินไอติมในตู้เย็น เพื่อทำให้ร่างกายของตัวเองเย็นลงเร็วที่สุด และก็ถือว่าโชคดีมากๆที่แซมพาลุงโจกลับมาได้ทันเวลา สุดท้ายลุงโจก็เลยรอดตายมาได้ แต่มันก็ต้องแลกกับการที่แซมรู้ความลับของเขานั่นเอง หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปทางฝั่งไซรัส โดยหลังจากที่ไซรัสเขาได้ค้อนของเนเมซิสมาครอบครองแล้ว พรรคพวกของไซรัสก็ได้พากันออกไปก่อความวุ่นวาย เพื่อที่ไซรัสเขาจะได้ทำการปลุกระดมคนที่ชอบในตัวของเนเมซิส โดยที่ไซรัสที่กำลังปลอมตัวเป็นเนเมซิสก็ได้บอกกับทุกคนไป ว่าในตอนนี้เนเมซิสได้กลับมาแล้ว และตัวเขาก็จะทำลายความเหลื่อมล้ำในเมืองนี้เอง ซึ่งจากคำพูดของไซรัสมันก็ได้ทำให้ผู้คนที่กำลังลำบากกับความเหลื่อมล้ำพากันลุกฮือขึ้นมาพร้อมที่จะทำการปฏิวัติเมืองนี้กันแล้ว ตัดภาพกลับมาทางฝั่งลุงโจและแซม โดยหลังจากที่แซมได้รู้ความจริงว่าลุงโจเป็น samaritan เด็กหนุ่มคนนี้ก็คอยตามติดฮีโร่ที่เขาชื่นชอบมาตลอดทั้งวัน ซึ่งทางฝั่งของลุงโจเขาก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสอะไรมากนัก แถมเขาเองก็ยังรู้สึกเอ็นดูเด็กหนุ่มคนนี้ด้วย ก่อนจะจากกันแซมก็ได้ถามกับลุงโจไปว่าลุงโจเคยกลัวอะไรหรือเปล่า ทางฝั่งลุงโจเขาก็รู้ดีว่าแซมน่าจะกำลังกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็เลยได้พูดปลอบใจเด็กหนุ่มคนนี้ไป พร้อมกับลุงโจก็ได้สอนว่าทุกคนก็ล้วนมีความกลัวในใจกันทั้งนั้น หลังจากนั้นลุงโจเขาก็ได้ขอนาฬิกาของแซมกลับมา เนื่องจากเขาก็จะลองเอามันไปซ่อมดูให้ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เห็นแซมใส่นาฬิกาตายมาตลอดนั่นเอง หลังจากนั้นในวันถัดมาในระหว่างที่ลุงโจกำลังนั่งกินข้าวเช้าอยู่ เขาก็ได้เห็นข่าวของไซรัสที่ปลอมตัวเป็นเนมิซิสกำลังปลุกระดมชาวบ้านที่ทนกับความเหลื่อมล้ำไม่ไหว ซึ่งพอโจได้เห็นแบบนี้เขาก็เดือดมากๆ เพราะว่าตัวเขาเองก็รู้ดีว่าเนมิซิสน้องชายของเขาได้ตายไปแล้ว แต่ทว่าด้วยความที่โจเขาไม่อยากกลับไปเป็น samaritan ตัวเขาเองก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนทางฝั่งแซมที่ได้รู้ความลับของเขา ตัวเขาเองก็ไม่อยากยุ่งกับแซมแล้วเช่นกัน ทว่าพอโจเขาโดนลูกอ้อนของแซมที่ขอร้องให้สอนการต่อสู้ให้ สุดท้ายโจก็ยอมใจอ่อน และได้นัดให้แซมมาเจอกับเขาที่ดาดฟ้าในตอนเย็น ซึ่งพอถึงตอนเย็นเด็กหนุ่มก็ได้มาตามนัดจริงๆ แถมพอมาถึงแล้วตัวเด็กหนุ่มก็ยังได้โชว์สเต็ปหมัดอันรวดเร็วของเขาให้ดูอีก แต่แล้วในตอนที่แซมลองชกใส่ตัวของลุงโจไปโดยความที่ร่างกายของโจมันก็แข็งมากๆ นั่นก็เลยทำให้มือของแซมได้ซ้นไปเลย แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ลุงโจมีน้ำแข็งอยู่ที่ห้อง ในตอนที่แซมบาดเจ็บเขาก็เลยพาแซมกลับมารักษาก่อน แต่แล้วในระหว่างที่แซมกำลังนั่งพัก เด็กหนุ่มก็ได้ถามกับชายที่อยู่ตรงหน้า ว่าเรื่องระหว่างเขากับเนเมซิสมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตอนนั้นเนเมซิสน่าจะตั้งใจทำลายโรงไฟฟ้า เพื่อทำให้เมืองนี้อยู่ในความสับสนอลหม่านทว่ายังไม่ทันที่เด็กหนุ่มจะพูดเรื่องนี้จบ จู่ๆโจที่ได้นึกถึงเรื่องราวในตอนนั้นเขาก็รู้สึกโกรธขึ้นมา และสุดท้ายเขาก็เลยไล่ตะเพิดให้แซมรีบกลับบ้านไปเลย ทางด้านของเด็กหนุ่มที่เพิ่งถูกฮีโร่ที่เขาชื่นชอบไล่ออกมา ในระหว่างที่แซมกำลังเดินอย่างหมดอาลัยตายอยาก ในตอนนั้นไซรัสก็ได้ขับรถมาเจอเขาเข้าพอดี ซึ่งทางฝั่งของไซรัสเองเขาก็ต้องการให้แซมทำงานใช้หนี้เขาแล้ว เขาก็เลยพาเด็กหนุ่มคนนี้นั่งรถกลับมาด้วย และพอมาถึงแซมก็ได้เจอกับคนในแก๊งของไซรัสมากมาย แถมแต่ละคนในแก๊งของไซรัสก็ยังดูเป็นคนที่อันตรายมากๆอีก ทำเอาตัวของแซมก็กลัวอยู่ไม่น้อยเลยด้วย ถัดมาไซรัสก็ได้พาแซมมาสอนงานที่เด็กหนุ่มจะต้องทำให้ โดยที่งานนั้นก็คือการที่แซมต้องเฝ้าตรงนี้ และถ้าเกิดตำรวจผ่านมาแซมก็ต้องผิวปากเพื่อเป็นสัญญาณ แต่ทว่าด้วยความที่เด็กหนุ่มผิวปากไม่เป็น ในตอนที่ตำรวจขับรถมาถึงไซรัสก็เลยไม่รู้ตัว แต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ตำรวจพวกนี้เป็นคนที่ไซรัสเขาจะติดสินบนให้ ก็เลยทำให้ในครั้งนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แล้วในระหว่างที่แซมคอยเฝ้าดูตำรวจอยู่ที่ด้านหน้า จู่ๆวันนี้ลูกน้องของไซรัสก็ได้ขับรถเข้ามาอย่างเร่งรีบ ทางด้านของแซมที่สงสัยเลยแอบตามเข้ามาดู ซึ่งพอแซมได้แอบเข้ามาแล้ว มันก็ได้ทำให้เด็กหนุ่มเห็นว่าคนที่ไซรัสจับมาเขาก็คือตำรวจที่ไซรัสเพิ่งติดสินบนไปก่อนหน้านี้และด้วยความที่ตำรวจคนนี้เล่นลิ้นไม่ยอมทำตามที่ไซรัสบอกซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไม่อยากให้ไซรัสไปทำลายโรงงานไฟฟ้าเหมือนในครั้งที่เนเมซิสเคยทำก่อนหน้านี้เขาก็เลยได้ถูกไซรัสฆ่าปิดปากลงไปอย่างโหดเหี้ยมทางฝั่งของแซมที่เห็นแบบนี้ด้วยความกลัวเขาก็ไม่อยากทำงานให้กับไซรัสแล้วทว่าในตอนที่เด็กหนุ่มกำลังเดินกลับบ้านในตอนนั้นแซมเขาก็ได้เห็นเจสกำลังถูกพวกลูกกระจอกของไซรัสทำร้ายอยู่และด้วยความที่ไม่อยากเห็นเพื่อนถูกทำร้ายแบบนี้แซมก็เลยรวบรวมความกล้าที่มีวิ่งตรงเข้าไปซัดเจ้าหัวโจกจนทำให้เจสสามารถหนีรอดไปได้แต่แล้วด้วยความที่เจ้าพวกนี้มันก็มากันหลายคนพวกมันก็เลยพากันเข้ามารุมเล่นงานแซมแถมเจ้าหัวโจกมันก็ยังฟาดแขนแซมจนหักไปอีกซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆและหลังจากที่พวกมันเล่นงานแซมจนหนำใจแล้วมันก็ได้พาตัวเด็กหนุ่มกลับมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านแต่ทว่าในตอนที่เจ้าพวกนี้มาถึงพวกเขาก็ได้เห็นโจที่ควรจะตายไปแล้วยังอยู่บนบ้านอยู่เลยเมื่อเห็นแบบนั้นพวกลูกกระจอกก็เลยรีบกลับไปบอกให้ไซรัสรู้เพราะว่าถ้าเกิด samaritan ยังมีชีวิตอยู่จริงแล้วก็ชายคนนั้นก็ต้องมาขัดขวางแผนการของพวกเขาแน่และเมื่อไซรัสเขาได้รู้แบบนี้แล้วเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปเอาตัวโจกลับมานั่นเลยทำให้ในระหว่างที่โจกำลังเดินกลับบ้านในตอนนั้นเองลูกน้องของไซรัสหลายคนก็ได้เดินตามเข้ามาด้วยและต่อมาหลังจากที่พวกมันได้โอกาสลูกน้องของไซรัสทั้งหมดก็ได้พากันวิ่งกรูเข้ามาเล่นงานโจแต่แล้วด้วยความที่โจแกร่งเกินไปคนเหล่านี้เลยทำอะไรโจไม่ได้แม้แต่น้อยแถมพวกเขาก็ยังถูกโจอัดเป็นขนมเลยทางด้านโจหลังจากที่จัดการกับพวกนี้เสร็จแล้วในตอนที่เขากำลังจะเดินกลับจู่ๆเด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ต่อสู้เธอก็ได้วิ่งเข้ามาถามว่าโจอัดเจ้าพวกนั้นทะลุกำแพงได้ยังไงรวมถึงในระหว่างที่โจกำลังให้ความสนใจกับเด็กคนนี้ลูกน้องของไซรัสคนหนึ่งก็ได้วิ่งย้อนกลับมาพร้อมกับปาระเบิดของมันเข้ามาในฝูงคนที่กำลังยืนงงอยู่โจที่เห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเขาก็เลยได้ใช้พละกำลังของตัวเองทำการพลิกรถที่จอดอยู่เพื่อใช้เป็นที่กำบังและเนื่องจากที่โจเขาลงมือทำแบบนั้นตัวเขาเองเลยสามารถช่วยคนตรงนั้นได้ทั้งหมดแต่ชาวบ้านก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่โจลงมือทำแบบนั้นไปด้วยนั่นเลยทำให้หลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาโจเลยเลือกตัดสินใจจะย้ายออกไปจากเมืองเนื่องจากเขาก็ไม่อยากให้เรื่องราววุ่นวายไปมากกว่านี้อีกแล้วแต่แล้วก่อนที่โจจะจากไปเด็กหนุ่มแซมก็ได้มาหาเขาที่บ้านและบอกเรื่องที่ไซรัสกำลังวางแผนทำอะไรกับโรงไฟฟ้าโดยที่แซมก็อยากให้โจไปจัดการกับไซรัสนั่นเองทว่าทางด้านโจที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แล้วเขาก็ได้ไล่ให้แซมไปแจ้งตำรวจและกลับไปซะนั่นเลยทำให้แซมที่ชื่นชมฮีโร่อย่าง samaritan ผิดหวังมากๆตัดไปทางฝั่งไซรัสหลังจากที่ลูกน้องของเขากลับไปแล้วและก็ยืนยันว่าตัวของโจเป็น samaritan จริงๆเนื่องจากไซรัสกลัวว่าโจจะเข้ามาขัดขวางเขาก็เลยได้พาลูกน้องทั้งหมดบุกมาที่บ้านของโจเพื่อจะได้จัดการกับชายคนนี้และตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแต่แล้วในตอนที่พวกของไซรัสมาถึงปรากฏว่าทางฝั่งของโจก็ได้ออกจากห้องไปก่อนแล้วด้านแซมและแม่ที่กำลังกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทั้งสองคนก็เลยเฝ้ามองพวกไซรัสจากฝั่งตรงข้ามแต่นั่นก็ได้ทำให้ไซรัสเห็นตัวแซมซึ่งทางฝั่งของไซรัสเขาก็รู้ดีว่าแซมเกี่ยวข้องกับโจเขาก็เลยพาลูกน้องวิ่งข้ามมาจับตัวแซมกลับไปและถึงแม้ว่าแซมกับแม่จะพยายามวิ่งหนีขนาดไหนในท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้ถูกจับตัวได้ซึ่งตัวของแซมก็ได้ถูกไซรัสจับตัวกลับไปนั่นเองตัดภาพกลับไปที่โจ ในตอนนี้โจเขาก็กำลังจะนั่งรถออกไปจากเมืองแล้วทว่าก่อนที่เขาจะจากไปจู่ๆนาฬิกาของแซมที่เขาเคยเอามาซ่อมมันก็ได้ดังขึ้นมาเมื่อเห็นแบบนั้นโจก็เลยอยากเอานาฬิกากลับมาคืนแต่แล้วในตอนที่โจมาถึงบ้านของเด็กหนุ่มปรากฏว่าโจก็ได้เจอแค่แม่ของแซมที่ตัวของเธอก็นั่งอยู่อย่างหมดสภาพเมื่อเรื่องราวมันกลายมาเป็นแบบนี้โจเขาก็รู้ดีว่าไซรัสน่าจะจับตัวแซมไปด้วยความโกรธแค้นโจเลยกลับไปที่โรงงานเก็บขยะและเขาก็ได้ขนถังน้ำมันมากมายใส่ไว้ที่ท้ายรถหลังจากนั้นโจเขาก็ได้ขับรถที่เต็มไปด้วยน้ำมันพุ่งชนเข้าไปในฐานที่มั่นของเจ้าไซรัสและพอเข้ามาได้แล้วโจเขาก็เริ่มไล่อัดลูกน้องของไซรัสที่พยายามจะเข้ามาจัดการกับเขาไปทีละคนทีละคนแต่แล้วด้วยความที่ไซรัสเขาก็มีค้อนของเนเมซิสอยู่ทำให้เมื่อไซรัสได้ใช้ค้อนนั้นโจมตีโจพลังจากค้อนที่ว่ามันก็สามารถทำร้ายโจได้ด้วยทางด้านโจเขาได้ถูกไซรัสเล่นงานอยู่สักพักหนึ่งแต่แล้วสุดท้ายด้วยความโกรธที่มีอยู่เต็มอกโจเขาก็สามารถรับการโจมตีจากค้อนนั้นได้อีกทั้งในตอนนี้โจเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรนั่นเลยทำให้เขาก็พร้อมจัดการกับพวกไซรัสอยู่แล้วในที่สุดความจริงทั้งหมดก็ได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วชายคนนี้ไม่ใช่ samaritan ที่เป็นฮีโร่แต่เขากลับเป็นเนเมซิสจอมชั่วร้ายต่างหากและในตอนที่สองพี่น้องต่อสู้กันก่อนหน้านี้คนที่ตายก็ไม่ใช่เนเมซิสแต่มันกลับเป็น samaritan ผู้เป็นพี่ชายที่เนเมซิสถึงแม้จะอยากช่วยพี่ชายแค่ไหนในตอนนั้นเองเขาก็ทำไม่ได้และแล้วในระหว่างที่โจกำลังรับมือกับไซรัสเมื่อได้เวลาถังน้ำมันที่โจพกมาด้วยมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงและจากแรงระเบิดที่ว่ามันก็ได้จัดการกับลูกน้องของไซรัสไปมากมายรวมถึงซิลที่เป็นแฟนสาวของไซรัสก็ได้ถูกฆ่าตายจากแรงระเบิดไปด้วยโดยทางฝั่งของโจที่โกรธมากๆเขาก็ได้ไล่จัดการกับเจ้าพวกนี้อย่างไร้ความปราณีและถึงแม้ว่าเจ้าพวกนี้จะพยายามยิงใส่โจขนาดไหนเพียงแค่กระสุนธรรมดามันก็คงไม่สามารถทำอะไร samaritan คนนี้ได้อยู่แล้วแถมทางฝั่งโจก็ได้ใช้ค้อนของเนเมซิสที่ตัวของไซรัสได้ทำหล่นไว้ในตอนที่เกิดการระเบิดไล่ทุบลูกน้องของไซรัสแต่ละคนไปอย่างไม่ยั้งมือเลยส่วนทางฝั่งของไซรัสที่กำลังคลั่งจากการที่เห็นแฟนสาวตายต่อหน้าตัวเขาเองก็ได้จับตัวแซมมาที่ด้านบนหลังจากนั้นเขาก็เดินไปเอาหมวกของเนเมซิสมาใส่เพื่อรอจัดการกับโจที่กำลังจะมาถึงและในเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งของโจที่ไล่จัดการกับลูกน้องของไซรัสจบแล้วตัวเขาเองก็ได้ตามมาช่วยแซมที่อยู่ด้านบนทว่าด้วยความที่โจก็ต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงสภาพของเขาในตอนนี้มันก็สะบักสะบอมมากๆโจที่เห็นเด็กหนุ่มอยู่ตรงหน้าเขาก็ได้ทิ้งค้อนและก็จะเดินเข้ามาช่วยเหลือแซมแต่แล้วในตอนนั้นเองไซรัสที่กำลังรอเวลานี้อยู่เขาก็ได้หยิบค้อนของเนเมซิสขึ้นมาไล่ฟาดโจอย่างไม่ยั้งทำให้โจที่ถูกเล่นงานกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นเลยอีกทั้งพอต่อสู้กันไปเรื่อยๆโจเขาก็พลาดท่าจนเกือบจะตกลงไปในกองไฟด้านล่างซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้มันก็เหมือนกับตอนที่เขาต่อสู้กับพี่ชายแต่ก็สลับมาเป็นเขาที่กำลังจะต้องตายแล้วส่วนทางด้านของไซรัสเขาก็ตั้งใจจะจบเรื่องนี้ด้วยการฆ่าโจให้ได้แต่ทว่าสุดท้ายก่อนที่ไซรัสจะได้ลงมือในตอนนั้นเองแซมที่หลุดจากการถูกมัดเด็กหนุ่มก็ได้วิ่งเอาท่อแป๊บมาฟาดใส่ไซรัสไปอย่างจังหลังจากนั้นด้วยความที่ไซรัสหันไปสนใจแซมในตอนนั้นเองโจก็ได้โอกาสปีนกลับขึ้นมาและเขาก็ได้เข้าไปจัดการกับไซรัสพร้อมกับที่เขาได้โยนชายคนนี้ลงกองไฟด้านล่างไปเลยและแล้วในที่สุดโจก็สามารถจบเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วแต่ทว่าด้วยความที่ตอนนี้ร่างกายของโจมันก็บาดเจ็บหนักมากๆนั่นก็เลยทำให้หัวใจมันแทบจะระเบิดออกมาแล้วทางด้านแซมที่เห็นว่าโจกำลังแย่เด็กหนุ่มก็ได้ทุบไปที่วาล์วน้ำที่อยู่ไม่ไกล และสุดท้ายน้ำจากท่อนั้นมันก็สามารถช่วยชีวิตโจไว้ได้ และต่อมาหลังจากที่โจรอดตายมาได้แล้ว เขาก็ได้อุ้มเด็กหนุ่มคนนี้กระโดดข้ามตึกเพื่อหนีไฟลงมา หลังจากนั้นก่อนจะจากกันไป โจเขาก็ได้สอนเด็กหนุ่มคนนี้ ว่าภายในใจของเรามันก็มีทั้งความดีและความชั่ว ซึ่งตัวของโจเขาก็เชื่อว่าแซมน่าจะต้องเลือกทางที่ถูกต้องอยู่แล้ว พอพูดจบโจเขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนทางฝั่งแซมก็ได้คนที่ตามมาช่วยออกไป และพอเด็กหนุ่มถูกพาตัวออกไปแล้ว นักข่าวก็ได้เดินเข้ามาถามว่าคนที่ช่วยแซมออกมาใช่ samaritan จริง ๆ หรือเปล่า ทางด้านเด็กหนุ่มพอถูกถามมาแบบนี้ ถึงแม้ว่าโจจะเคยเป็นเนเมซิสที่ชั่วร้ายมาก่อน แต่แซมก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น เด็กหนุ่มก็เลยตอบกลับนักข่าวไป ว่าคนที่ช่วยเขาออกมาก็คือ samaritan ฮีโร่สุดยุติธรรมที่คอยปกป้องเมืองนั่นเอง ในระหว่างที่แซมกำลังให้การสัมภาษณ์ เด็กหนุ่มก็ได้ยินเสียงของนาฬิกาที่มันเคยพังอยู่ตลอดดังขึ้นมา อีกทั้งเขาก็ยังได้เห็นลุงโจยืนอยู่ตรงหน้า โดยที่ตัวโจก็ได้ส่งสัญญาณกลับมา เพื่อเป็นการแสดงว่าเขาก็เข้าใจสิ่งที่เด็กหนุ่มอยากให้เขาเป็นแล้ว หลังจากนั้นโจก็ได้เดินออกจากฝูงชนไปอย่างเงียบๆ ซึ่งตัวเขาเองก็น่าจะคอยปกป้องเมืองแห่งนี้ต่อไป และแล้วสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง samaritan โดยที่ตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชื่นชอบคลิปนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ